ราเมงที่แพงที่สุด
หนึ่งพันเก้าสิบบาท สวัสดีครับ โอปราตัจรี
เศรษฐีน้ำมันพืช
ทุกคนครับคือนะผมได้ข่าวมาว่ามันมีร้านราเมงร้านหนึ่งนะที่ขายแพงที่สุดในประเทศหรือแพงที่สุดในโลกก็ไม่รู้
อืม
ปกติกินราเมงชามเท่าไหร่
แบบอย่างดีเลยก็สามกับสี่ร้อยอันนั้นคือแบบว่าพรีเมียมมากๆ
อ้าว นั่นก็แพงสุดที่เราเคยกิน
ใช่
แต่วันนี้ผมเจอร้านใหม่ทุกคนเขาขายกันชามละเป็นพัน ชามเดียวเป็นพันเลย
ใช่เหรอ
ทุกคนดูบรรยากาศก็จะรู้แล้วว่าเราอยู่ที่ห้างไอคอนสยามเอ้ยสยามนะมาดูกันนะว่ามันจะสมราคาไหมกล้าขายพันกว่าบาทมันต้องอร่อยนะ เอา ผมอยากกิน
อยากกินชานมอ่ะ ซื้อไหม
มาถ่ายราเมงที่จะชวนไปชานมไม่ได้เลย ร้านยูสึราเมงนะฮะ
น่ากินมากเลย
อุ้ยน่ากินเลยนะครับ
ขนาดน้ำเขาก็เป็นยูสึอ่ะ
ว้าวโอ้ทุกคนดูนี่ดิอะไรไม่รู้อะพุดดิ้งนมอะพุดดิ้งนมพุดดิ้งนมไอ้เชี่ยมึงช่วยตื่นเต้นกับกูบ้างได้ไหม
เฮ้ยอยากกินพุดดิ้งถั่วเหลืองอ่ะ
จุม่ามันมีอันนี้ด้วยอะ
ไม่เอามี่ไปที่ราเมงที่แพงที่สุด อันไหน อันไหน
นี่ทุกคนทรัฟเฟิลโชยุราเมง โอ้โหบอกเป็นเนื้อ เอ ห้า นะ ราคา หนึ่งพันเก้าสิบบาท
งั้นเดี๋ยวเขาจะกินอันที่รองลงมานะทุกคน ก็คือทรัฟเฟิลราเมงนะคะทุกคนมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
มาดูกันทุกคนว่าจะเด็ดขนาดไหน
มาแล้วทุกคน ราเมงที่แพงที่สุด
ในไทย หนึ่งพันเก้าสิบ บาท คือมาปุ๊บหอมทัฟเฟิลแบบโชยมากเลยทุกคน แล้วเนี่ยดู
ทรัฟเฟิลอ่ะจริงๆอ่ะแค่แค่จะเพิ่มก็สามร้อยแล้วทุกคน
เออ ใช่ แล้วนี่คือเนื้อ เอ ไฟว์ วากิวแบบวางยาวขนาดนี้นะทุกคน
ความห้อยลงมาเลยนะทุกคนดูความห้อยตรงนี้
เออ
ใหญ่มากและอีกอย่างหนึ่งนะคะสิ่งที่เขาเห็นก็คือปกติทรัฟเฟิลอ่ะมันจะแบบว่าให้มาเป็นแบบเศษๆอ่ะทุกคนแต่อันเนี้ยดูทรัฟเฟิลที่เขาให้มาดิ
อืม หั่นเป็นชิ้นเลย
ทุกคนดู
หั่นเป็นชิ้นเลยนะครับ
มันเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็แปะทองให้ด้วย
อืม มันหอมมาก
ค่ะทัฟเฟิลราเมงเส้นเล็กค่ะ
ขอที่ผมหนึ่งมาแล้ว โอ้โหหอมหอมเหมือนกันหอม
อันนี้ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบนะทุกคนลองลงมานะคะ
อืมคือร้านเขาชื่อยูสุราเมงใช่ป่ะเนี่ยเขาก็เลยแบบว่ามีความยูสึทุกอันนะนี่ก็มีกลิ่นยูสึอยู่ข้างในเขาผสมไปด้วยเกือบทุกเมนูของเขาอ่ะจะผสมยูสึเข้าไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ตามชื่อร้านเลยค่ะทุกคน
เนี่ยเหมือนน้ำที่น้ำหนึ่งสั่งมา
มันเป็นน้ำยูสึนะคะใส่เยลลี่องุ่นเคียวโฮเข้าไปค่ะทุกคนเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีสีม่วงนะทุกคน
อ๋อเหรอ อ๋อ เออเออ
สดชื่นมากเลยอ่ะ
ยูสึเขาแบบหอมแล้วรสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆเบาๆแล้วมีเยลลี่องุ่นเกียวโฮที่แบบ
มาก
หอมฟินอันนี้แก้วละร้อยห้าสิบห้าบาท
ใช่
เออของเนี่ยประมาณร้อยสี่สิบบาทเราจะมาเริ่มโอ้
อันสุดท้ายมาแล้วทุกคนมา
นี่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 
อย่างเท่ไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลย
มาเป็นหม้อเลย เออนี่คือวากิวหม่าล่าหม้อไฟ
คืออลังการมากเลย
ใช่คือเมนูเขาแบบมันสร้างสรรค์นะมันมีความแบบ
ใช่
artist เบาๆอันนี้เขาไม่จ่าย <laughs> จริงๆผมเคยมีโอกาสมาทานร้านเนี้ยรอบหนึ่งแล้วแต่ตอนนั้นอะสั่งแค่เมนูธรรมดาแล้วบังเอิญมาเปิดเจอเมนูเนี้ยมันเป็นพันก็เลยแบบขอจะมากินมันไม่ให้กิน บอกว่าแพงไปบอกว่าให้ผมมากินในคลิป ผมเลยมากินในคลิปนี้เออเนี่ยของหนึ่งสั่งเป็นแบบเส้นเล็กของผมสั่งเป็นแบบเส้นราเมนแบบเส้นปกติส่วนเนี้ย เป็นเส้นกรอบ
เส้นกรอบทุกคนยังเดือดอยู่เลยอ่ะ
ดูดิอยากจะเป็นเส้นกรอบๆเห็นปะ เนี่ยมันเหมือนมีกรอบเลยแปลกดีผมเลยสั่งมาลอง
ทุกคนสังเกตเนื้อพอทิ้งไว้นานๆอ่ะความแดงมันจะลดลงนะทุกคน
ใช่แล้วข้างในก็เริ่มสุกละสุกจากความร้อนของน้ำราเมงดูความมันของเนื้อวากิว เอ ห้า ที่มันละลายลงไปในน้ำมันช่างน่าเหลือเกิน โอ้หอมทัฟเฟิล อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห โอ้โห
ชิมน้ำหน่อย
ที่สุดของราเมงอ่ะตั้งแต่เคยกินมา
น้ำมันหอมทรัฟเฟิลมากเลยอ่ะ
ผมมันดีมากพูดแล้วเนื้อแบบว่าละลายในปากเลยนะหวานนำนะเป็นหวานนำเค็มแล้วก็มีความกลิ่นยูสึแบบเปรี้ยวๆนิดนึงเส้นนี่แบบว่านุ่มหนึบหนึบมากอร่อยแต่ถือว่าคุ้มนะกับราคาผมว่าเพราะแบบมันมันฟินจริงๆอะทุกคนมันฟินมากเลยอ่ะโอ้โหเนี่ยเนื้อมันแบบเห็นป่ะมันแบบมันไม่เหนียวเลยทุกคนมันแบบ ยุ่ยได้เลยมันมันแบบนุ่มมากอ่ะ
โอ้โหยุ่ยจริง
เนี่ยดูดิขอลองเนื้อเน้นๆหน่อยนะทัฟเฟิลด้วยอ่ะ ไป มันนุ่มละมุนมากเลยอ่ะ อือหือ
ที่สุดเลยปะ
โอ้ ที่สุดสำหรับราเมงชูราเมงโชยุนะแต่ว่าจริงๆผมอะชอบทงคัตสึแต่เนี้ยคือโชยุที่อร่อยที่สุดที่ผมเคยกิน รู้สึกถึงความคุณภาพพรีเมียมมากอืม
มาทุกคนมาของเขากันนะคะสังเกตนะคะทุกคนนะมันจะเป็นสีขุ่น เนี่ย
อืม
ชิมก่อน เฮ้ยทุกคน เหมือนซุปทัฟเฟิลอ่ะอันนี้นะคะเขาสั่งเป็นเส้น เส้นเด้งนะทุกคนมันมีเส้นเด้งด้วยสามารถเลือกได้นะคะ
โอ้โหอันนี้อร่อยกว่าอีกนะเนี่ยจะชอบนี้มากกว่าอีกอะ
โอ้ทุกคนมันหอมมาก
ดีปะ คือของน้ำหนึ่งกับของผมอะมันต่างกันที่แบบว่าของผมอะจะมีความเค็มๆแบบโชยุเพราะมันใส่โชยุเข้าไปเยอะกว่า
อืม
แต่น้ำหนึ่งไม่ใช่โชยุมันคือซุปทัฟเฟิลจริงๆเลย
ซึ่งแล้วแต่คนชอบนะแต่สำหรับเขาว่าชอบอันนี้ลองหมูกันดีกว่าค่ะทุกคน
มันเป็นยังไงฮะ
หมูไม่เหนียวเลยนุ่มเข้มข้นมีรสชาติ
อืม
อร่อยมาก
เราลองไอ้หม้อนี้ดีกว่าจะเป็นไงเนื้อนะนะอุ้ย
หมูดูแซ่บอ่ะอยากกินอ่ะ
ดูน้ำแต่ผมว่าน้ำซดไม่ได้ว่ะถ้าซดนี่น่าจะแบบว่าแสบคออยู่นะเดี๋ยวผมลอง อุ้ยเข้มข้นมากหม่าล่าโคตรเข้มข้นเป็นไงเส้นมันยังกรอบ เส้นมันยังกรอบอยู่ไหม
โหทุกคนเข้มข้นมาก
อือหือ โอ้อันนี้มันอร่อยมากเลย
อืม
แบบคนไทยน่าจะชอบเลยนะแบบแซ่บๆมันดีมากเลยว่ะทุกคนเนื้อแบบหม่าล่านะฮะ
อร่อยมาก
เป็นเนื้อวากิวเหมือนกันนะ มันกินชาบูหม่าล่าเลยอะเนื้อมันแบบดีมากบางๆนุ่มๆละลายปาก
แล้วรู้สึกเหมือนว่าน้ำหม่าล่าของเขาอะซึมเข้ามาในทุกอย่างที่อยู่ในหม้อเลยอะ
ใช่ใช่
เข้มข้นทุกอย่างเลยทุกคน
อันนี้นะอยู่ที่หม้อละห้าร้อยเก้าสิบบาท ถือว่าโอเคทุกคนดีอะ ทุกคนผมเพิ่งรู้นะมันมีกุ้งแห้งข้างในเนี่ยดูดิ เนี่ย อันนี้คือที่เป็นหมูทงคัตสึทัฟเฟิลของจุม่ามีกุ้งแห้งว่ากินไปกินมาแบบมันมีอะไรแบบบาดบาดปากบาดคอ ดี อร่อยอะแต่ว่าส่วนตัวนั้นรู้สึกว่าถ้ามาแล้วอย่าสั่งเส้นเล็กนะทุกคนเอาเส้นใหญ่ฟินกว่า กับเส้นกรอบอร่อยกว่า อืม หมดแล้วเหรอ ไม่ได้ว่ากินเยอะมากนะปกติจุม่าถ้าจะไปกินราเมงที่อื่นอ่ะจะมีเส้นแบบทั้งอย่างทั้งหมดอ่ะไม่กินเส้นเว้ย
เส้นมาอร่อยทุกคนมันนุ่ม ถ้าถามว่าสามอันเนี้ยชอบอันไหนที่สุดนะคะ ถ้าพูดถึงราเมงก็คงชอบอันที่เป็นพันนะทุกคน แต่ถ้าพูดถึงความอร่อยและถูกปาก ครั้งหน้ามาต้องสั่งอีกก็คงจะเป็นอันนี้ เพราะมันอร่อยมาก
แล้วรอบหน้าผมมานะผมจะสั่งหม้อไฟนี้แน่นอนมันฟินมากเว้ย
อืม
ดี ทัฟเฟิลจะมาทำไม
ก็ฉันยังไม่ได้กินทัฟเฟิลเลย
โอเคทุกคนก็นี่คือร้านราเมงที่แพงที่สุดในไทยที่เราเจอตอนนี้นะถ้าเกิดใครมีร้านไหนที่แบบแพงกว่านี้คอมเมนต์มาหรืออยากให้เราเป็นร้านไหนที่เป็นราเมงหรืออะไรก็ตามคอมเมนต์ไว้เราจะไปบุกร้านของเขาครับเดี๋ยวถ้าตรงนี้กดกระดิ่งตรงนี้ก็ได้จะสนุกกันอะไรวันนี้ไปละเดี๋ยวเจอกันใหม่กับโอปป้าตัจรีอิสปารากิเอสปารากา
หน้าค่ะ อ่าอาหาร ออกมันออกมาสิ อาหารอาหารอาหาร
เกิดการสลับกันเกิดขึ้น เอาแล้ว
ตายแล้วกู เผ็ดชิบหายเลย
เขารอบข้างคิดว่าเกมอยู่โควิดเลย
เผ็ดอ่ะ
เปล่าหรอกค่ะแค่แผล